โดนแซะแรงเมื่อไหร่จะแต่งงานเสร็จแฟนคลับออกโรงป้องปอยตรีชฎา สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหมาะสมกันมากที่สุดนะครับผมสำหรับคู่ของสาวสวยอย่างปอยตรีชฎาและโอ๊คภัควาที่ได้จูงมือกันเข้าพิธีสมรสตามประเพณีดั้งเดิมของบ่าวสาวที่จังหวัดภูเก็ต โดยทางเพจของบ้านจ้อได้โพสต์แจ้ง ข้อความข่าวคราวต่างๆ ให้ทุกคนได้ทราบกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งอย่างไรก็ตามในงานแต่งรวมถึงงานเลี้ยงฉลองก็มีเพื่อนสนิทและครอบครัวไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภา เป้ยปานวาด เมพิชชนาธและต่างคนก็ต่างโพสต์แสดงความยินดีกับปอยและโอ๊คกันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าไม่นานก็มีดราม่าเข้ามาอีกเช่นเคยนะครับผมตั้งแต่มีคนเข้าไปตำหนิการแต่งตัวของเมพิชชนาธว่าเป็นการแย่งซีนของเจ้าสาวเป็นเหตุให้เมต้องแคปแชทของปอยมาเป็นหลักฐานว่าเจ้าสาวอย่างปอยนั้นไม่ได้คิดแบบนั้นเลย ต่อมาเรื่องดราม่าก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมยังมีเพจเพจหนึ่งได้โพสต์ข้อความว่าเมื่อไหร่ปอยจะแต่งงานเสร็จ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย และก็มีการคอมเมนต์แซะว่า ไถปอยเมื่อไหร่ปอยจะได้จดทะเบียนสมรสล่ะ อินงานแต่งมากแต่ไม่มีทะเบียนสมรส ซึ่งก็แน่นอนครับงานนี้ทำเอาหลายคนที่เห็นข้อความต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น ซึ่งบางคนก็ออกโรงมาปกป้องปอย เพราะเห็นว่าการที่เป็นสาวประเภท2และได้เจอกับเรื่องราวของความรักดีๆ อยากจะให้ร่วมแสดงความยินดีกับเขาไม่ใช่มาคอมเมนต์แซะหรือโพสต์แซะกันแบบนี้ ในขณะที่บางคนก็เข้ามาสนับสนุนโพสต์ดังกล่าว โดยที่บอกว่าโพสต์นี้เป็นเพจดังกล่าวมีคนคิดเห็นมากกว่า 1,000 คอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าดราม่าก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามเราก็ขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับสาวปอยตรีชฎาด้วยนะครับผม